ต้มแซ่บปอดหมูลงถ้วยไปเลยครับ นี่ครับ น้ำตกปอดหมูครับนี่ทำไม่เยอะนะกินสองคนตายายเดี๋ยวกินไม่หมด ปอดหมู50 บาทพวงเบ้อเร่อเลย ทำกินได้หลายเมนูนะครับทำกินได้หลายมื้อนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวลุงโอ๊กจะเอาไปต้มก่อนนะครับ ต้มจนกว่าไฟในเตานี้หมดต้มจนกว่าจะเปื่อยเลยนะครับ ใส่สมุนไพรดับคาวใส่เกลือแล้วก็ใส่ช้อนลงไปเลย ต้มปอดหมูสุกแล้วก็มาหั่นแบ่งเป็น3ส่วนนะครับ3ส่วนจะทำเป็น3เมนูนะครับจะทำเป็น3เมนู อันนี้เป็นเมนูต้มแซ่บปอดหมู ตั้งหม้อใส่น้ำแล้วก็ ข่าตะไคร้นะครับ ข่าตะไคร้ ตะไคร้ทุบนะครับแล้วก็ ใบมะกรูดใส่ไปเลย ใส่พริกเผาลงไปหน่อยนึงนะครับ เอาไม่หน่อยแล้วใส่หมดเลย น้ำเดือดปุดๆใส่ปอดหมูลงไป ปรุงรสด้วยผงชูรส โกเลโกเลหน่อย ใส่พริกขี้หนูตำแล้วนะครับตำกับกระเทียมนะครับใส่ไปเลย บีบมะนาวครับบีบมะนาวใส่ไปเลย ใส่เปรี้ยวๆหน่อย ใส่ต้นหอมผักชีครับ แล้วก็มอดไฟได้เลยมอดไฟคือดับไฟ ต้มแซ่บปอดหมูลงถ้วยไปเลยครับ นี่ครับ ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดตำเองเลยครับ ใส่ผงชูรส ใส่น้ำตาล บีบน้ำมะนาว ใส่น้ำปลา ใส่น้ำต้มสุก แล้วก็โกเล่โกเล่ให้เข้ากัน โกเล่โกเล่ก็คือคนคนเสร็จเรียบร้อยน้ำจิ้ม อย่างนี้ก็เป็น อีกหนึ่งเมนู น้ำตกปอดหมูครับนี่ทำไม่เยอะนะกินสองคนตายายเดี๋ยวกินไม่หมด อันนี้ต้มแซ่บปอดหมู อันนี้ก็ น้ำตกปอดหมูอันนี้ก็ ปอดหมูต้มจิ้มน้ำพริกซีฟู้ด เอายายชิมดู
ชิมอันไหนก่อนล่ะทำไมมันหลายอย่างแท้
<laughs> เอาชิมดูอันไหนก่อนก็ได้เอา อันนี้ อันนี้
คำใหญ่ๆเลยร้อนไหมนี่
ต้มแซ่บปอดหมูครับ ลงท้องยายไปเลย อือหือ อ๋อเป็นยังไง
อร่อย
อร่อยเอาเมนูต่อไปอันนี้
อร่อย นี่ลาบปอดหมู
ลาบหรือน้ำตกปอดหมู
น้ำตก น้ำชิมก็อิ่มแล้ว
ฝีมือฝีมือ แค่ <laughs> ชิมก็อิ่มแล้ว
นี่ก็เราจะเผ็ดหน่อยนึง
อร่อยเผ็ดหน่อยนึงแต่กินได้
กินได้
เอา
อันนี้
จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
อันนี้อร่อยน้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มอร่อยโอ้ฝีมือเนาะ
เดี๋ยวมือ
งั้นก็ตักข้าวมากินเลยก่อนตักข้าวมากินก็ปิดคลิป ทำยังไง
เยี่ยม
<laughs> เยี่ยม
ปูนปูน
แค่นี้เอง โอ้ปิดคลิปดิปิดคลิปแล้วไปตักข้าวมากิน ปิดคลิปเป็นไหม
ไม่เป็น
<laughs> โอเค bye bye ปูนป
บายบายปูนปููน
น